สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันนะครับ เยอรมันเมื่อคืน แปดเก้า เด้งบนล่างนะครับ เจาะ หนึ่งแปด นะครับ น่าจะเก้าน่าจะขึ้นบน น่าจะได้ แปดหนึ่งเก้า จะได้แตกสามตัว โอเคครับ มันเริ่มจะเจาะแล้วก็ใครชอบที่จะตามนะครับ รบกวนพิจารณาดีๆครับ โอเคครับ เยอรมันวันนี้เด่นหนึ่งครับ เจาะครับ ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง ครับ ฝากไว้ครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมครับ ยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะ และถ้าในกรณีมีโฆษณาครับ รบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปครับ และพิจารณาดูว่าจะตามหรือไม่ตามครับ อยากให้เข้ามาแคปนะครับ เข้ามาแคปอย่างเดียวไม่มีความหมายครับ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ครับ แล้วติดเบิ้ลครับ หนึ่งหนึ่งสามสาม เหมือนออกดึกนะผมคงไม่ช่วยลุ้นแล้วกันครับ ช่วยลุ้นเอาในฝันแล้วกัน ร้อยมัดหกครับ ครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับเยอรมันออกผล ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ เมื่อคืนหลับตั้งแต่ หลังจากวางดาวไปปุ๊บหลับเลยตื่นมาทีเกือบเที่ยงคืน มาดูผล อ้าว งงงเงียงงงเงีย <laughs> เออ เห็นยังดีครับ เยอรมันเข้า เออ ดีใจ อังกฤษเด่นยังมาก็ดีใจครับ แต่รัสเซียไม่มา โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับหุ้นเยอรมันครับ ก็ยังไงก็ขอฝากไว้นะครับ ท่านใด อย่ากดข้ามโฆษณาแล้วกันนะครับ <laughs> พูดไปพูดมาลืมครับ ลืม สวัสดีครับ รวยๆทุกท่านครับ